ปุ๋ยแต่ใส่เป็นไร่นี่ไม่พอร้อยเลย ไม่พอร้อยบาทถ้าใส่ลูกเดือเท่าไหร่
เออฟิตอะไรจังหวะ
ก็ใส่ลูกก็ลอยไหมนี่
จีได้ไหมเนาะสองขวดกูวันนี้ จีรอดไหมเนาะ
กินก่อนเนี่ย
<laughs>
กินก่อนละมาไหนทำได้
ทำงานมาหวังผลตอบแทน
โอ้ไม่ได้ตังไม่ได้เงียบเลยพอ
<laughs>
ได้กิน
ตาย
ทำ ทำบุญคือเก้าอี้เลยมันเขานั่งได้บุญดอก ทำแล้วหวงของวัด
เดี๋ยวโทนไปใส่เองเด้อแกลีลาอยู่นั่นแหละ
ใส่ได้ ไม่แค่ทำมัดใส่ ใส่มือเดียวเนาะ
อืม เอาโหโหมาละโหมาละ
เราฝึกกัน
ลองฝึกก่อนไม่มีปุ๋ยไปฝึกอะไรล่ะ เดี๋ยวร้อนโถ เดี๋ยวจะเป็นลมอีกแหละ
ลมจะคุบอีกอะ
เอาเอายามมันนอนนึกว่าอยู่คนนี้
<laughs> พอเอากระป๋องไว้ขายที่นั่นน่ะ
ได้แล้วลงเยอะโหด
ที่มาวางไว้ตรงนี้เหรอ
ของเป๊ปซี่ขายได้เหรอ
ขับบิดใบบึ้นบึ้นทุกวันมัน
มีกี่ใบมีช่วยเยอะพอดีมึงมีรถไถมึงก็เอารถไถไปดิ
เฮ้ยนะไอ้แขนมันลอยอะ มาอยู่บ้านนั้นน่ะดิ
ใครอ่ะ
แขนลอยแต่ขาเขาดี
ไอ้แขนลอยขาลอยสมองคอยสมองมันดีเพราะอะไรสมองไม่ดีเพราะไปไปใหญ่เลย
สมองไม่ดีเลยฉันอะ
สมอง
จำตังมีใช้ไม่ได้เลย
ก็ เมียบน เมียบนนี้ เมื่อกี้ไปลงทุนน้ำลายสายนี่ไว้แมงดูว่าเหม็นมากเลย กูนึกว่าเฟสคิวเฟสคิวอะไร นอนแล้วผมไม่ไหวเลย ไอ้น้องบอกว่ายื้อให้
เอง
อย่าไปพาดพิงเมียเขา
อะไรเนี่ย
วิดีโออยู่นะเนี่ย
เอาวิโอทำตัว
ช็อตอะไรนะ
ผักใหญ่
อะไรใส่ปุ๋ยสามแถวดูมานั่งโว้ย
ไปมันจะเอาสองขวด
เออมันจะได้ค่าแรงเลยเนาะพ่อ แย่อยู่ พ่อบอกไม่จ่ายค่าแรงเนี่ยแบบนี้
ได้เดี๋ยวต่อไป
จ่ายแล้ว
ได้อะไรแล้ว
ไอ้น้องคุณมาสมปุ๋ยคุณมาสมปุ๋ยเต้นตรงนี้
ไม่คมไม่คม
จ่ายดอกเด้อแม่บ่ให้ดอก
นี่นี่ปะนี่ไง พูดดีพูดดี
เฮ้ยวันที่
ดีต่องานทำงานต่อดีกว่า
วันที่แจกเงินเหรียญทุกเท่าจะออกจะได้กินขออยู่แกด้วย
โอ้โหไม่ไหว งานเต็งเลย
โอ๊ตอีกแล้ว
โอ้เลย
อุตส่าห์มาจะยืมเงินเติมน้ำมันกัน
นาย นาย
มีสองร้อย
นายไปคุยในห้องน้ำ เอาขี่กินขี่ไปแล้วไปไหนไปนายกินขี่อะไรขี่ขี่กินขี่
ทำงานเยอะๆแง่ๆจะเอาค่าแรงมู
อ่ะ ขี่กูเนาะทำไมมาของกูนี่นี่มากูไปแล้วกูไม่อยู่ก็แล้วทำให้เสร็จทำงานให้เสร็จ
ดีตัวช่วยนะพี่ตู่น่ะ
เออผม
เอาโคกโคกโคก
ยังไง
ใส่ปุ๋ยยาอีก
มันก็ต้อง ไปนู่นดีกว่ามาจากนู่นเลย
ไม่เดินตามเราเดือดร้อน
อันนั้นเนี่ยไปขึ้นร่องเลยร่องที่สามเนี่ย
จะไม่ใส่ต่อหรอก
ไปนิดเดียวมันมืดเดี๋ยวไปใส่เองก็ได้
อ่ะไปก่อนอ่ะ เดี๋ยวกันละ
เดี๋ยวแต่
อืม
ยังไม่ได้ไปดูต้นไม้เลย เย็นๆก็
ตรงนี้แล้วเดี๋ยวนี้ใส่อยู่เนาะ
สมัยก่อนเขาใส่ถังยังใส่ได้นะ
อืมคนผสมปุ๋ย สู้ตาย ไปไหนแหละโทษแดดร้อน ให้กำลังใจตากแดด เดี๋ยวจะเป็นลมมันดอก
มีคนทำแนวบุตรมาเลยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้เขาบอกให้เขาล่ม
พ่อมาเนี่ยอุ้ยไอ้อุ้ยกลับบ้านแล้วเด้อ <laughs> ผสมปุ๋ยมาให้แล้วก็จะกลับละ
พอละ
เวลามันยังมาช่วยหรอกนะ
ฮะ
เวลา
ดันอยู่มันซับละโกรอเลยเพื่อน
โบราณ สามมะละกอรอเลยเด้อ